โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่บ่ได้นอนบ่หลับ อยากกินแกงหน่อไม้ มาขอซื้อหน่อไม้สางไพรแม่เฒ่าในบ้านนี่พี่น้อง มันแซ่บได้หน่อไม้นี่เนาะ
มันสิอ่อนๆ หวานๆ
อ่อนนี่
ตัดที่ต่ำๆ ให้เต็กตัดโลด โอ้ย ตัดมาชูหัวมันแก่
แก่บ่
เออ มันถึงบอกมันก็แก่เลย
โอ้ย แม่เฒ่าหมดคัน
เบิ่ง
เย้ย เออ แม่เฒ่าสับให้
สับสูงใช่ไหมเฒ่า
มันแก่แล้ว มันจะเป็นไหม้แล้วนะ มาเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อยากแกงหน่อไม้สางไพร
เดี๋ยวเอาตู้ห้าตู้ที่มันตั้งแล้วมันจะอ่อนเนาะ
เนาะ
นี่มันคือไฟ
สอง ไม่ค่อยเห็นแล้ว
มันไปได้แต่เพลงแต่อารมณ์มันอยู่
นี่บ่ก่อน เออ นี่แหละ
นี่ชั้นนี้
นี่
ขาวๆ ที่ก็มีเลย
นี่ชั้นนี้มันอ่อนเลย
นี่
ก่อนนี่จักแม่นบ้านใดมา เพิ่นมาซื้อหมู เอามาสับเอา สับเอา เอาโลด แซ่บเลย
เด้
เอ้า คือบ่สอบเอาแหละ
มันแต่หมดคันโอ้เท่า
โอ้ย เบิ่งไปหาก่อนได้ดี
เด้ตัวมันสอบหลีกนี่
มีแต่หน่อยยาว
ถ้าจะบ่สับเอาไปทางใน
เอาล่ะพี่น้อง ได้ห้าหน่อ
โชว์แม่นี่แหละ
เอาเงินให้แม่เฒ่า 60 บาทเนาะ ไว้ให้เราซื้อตลาดน้อยกับเด็กน้อย
เฮ้ย
ไปนั่งนี่บ่
ไปเอาเงินนั่นพ่อเฒ่าแก้ว
ของแม่อันนี้ ไม่ใช่บ่ได้อยู่นางว่าแม่ด่าพอมา
สิไปกล้าขอ
อ่ะ ก็พอเลยอยู่นาง
เพื่อไปซื้อแล้วบ่เอาเงินเขาก็เลยบ่ไปเลย
ปากมันใหญ่
นี่แหละแซ่บหน่อไม้สังไพรพี่น้อง บ่ได้กินมาแต่เฮิงแล้วหน่อไม้สังไพรนี่นะ จนลืมข้าว
อยู่นานะ
มีแต่กินแต่หน่อไม้บง
อยู่นาแต่มีแต่หน่อไม้
หน่อไม้สังไพรบ่ได้กินมา 2-3 ปีแล้ว
บ่มีไผมาขาย
เฮาน่ะบ่ได้มักเด้หน่อไม้อื่นน่ะ มักกินแต่หน่อไม้สังไพรนี่
เดือน 6 ปีหน้าสิมาตัดเอาลำจะมาปลูกเด้อ
เออ มาปลูกนะ
คันยามนี่ปลูกมันบ่อยากติดพี่น้อง มัน
บ่ติดแล้ว มันดินเปียกแล้ว เดือน 6 นั่นเฮาก็ปลูกติดไว้ ยังสิได้
มาก็มาเป็น
จันมันไปใส่หนอน
เอาลงไปหลิ้นอยู่เฮือนทางพุ้น ลาวแล้วว่าเฮาจะ
นี่
ไปเมือ ขอบใจเด้อแม่เฒ่า
ได้ถุงหนึ่งแล้วกลับเฮาบาด มาหาแกง
ป๊าด ยานาง ใบมันกำลังอ่อนเลย มันใส่ได้อยู่ใบอ่อนมันนี่
บ้าบ่ เขาก็เอาใบแก่แต่ว่า
มีแต่ใบอ่อนเลย
นี่แหละใบแก่
เก็บยานาง
นี่ใบแก่
ใบอ่อนแห้งเขียวบ่แม่นบ่
จักเลย บ่เคยใส่ใบอ่อน ปอกหน่อไม้พี่น้อง หน่อเดียวก็สิพอหม้อละ
บ่มีหมู่กินออกแกงนาบ่ ซื้อหน่อไม้มา 60 บาท หน่อไม้อื่นก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่อยาก
บ่ได้กินแต่เหิงแล้ว หน่อไม้สังไพรจนลืมแล้ว
มันหวานเนาะ
มันสิอ่อนๆ หวานๆ หน่อไม้สังไพรแกง แซ่บ
กรอบแฮงเลย ต้มจ้ำแจ่วที่เนาะเฮ้ยเนาะ
มันกรอบ มันอ่อน หวาน
จ้ำแจ่วกะปิ
นี่
อ่อนๆ เลยนี่
ไม้สังไพรคักอีหลี
ฮอดท่งนาอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย สิมาหาเก็บผักขะแยงไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ สิขึ้นไปแกงเถียงเทิงจ้า
นี่ ผักขะแยงมีแต่ต้นใหญ่ๆ งามๆ พี่น้องมึง
ป๊าดโถเนาะ ออกมาแกงอยู่นา มีคนซุ่ม
เอาสองต้นนี้ก่อน นี่ แต่ดอกงามๆ พี่น้อง ข้าวก็เริ่มขึ้นเขียวงามไปแล้ว อีกบ่โดนก็ได้ ถึงเวลายามโต่งแล้วพี่น้อง บรรยากาศนี่เริ่มกลับมาแล้ว บรรยากาศยามโต่งเริ่มกลับมาแล้วพี่น้อง ฝนสิตกแฮงเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 22
ที่ 20 แฮงหลายเลย แม่เป็นเหงาอยู่นี่
ผู้ลอย เฮ้ย พี่ข้างในพี่ ปีโธ่ พี่น้อง นี่ มือหนึ่งกว่า ผักขะแยง งามขนาด
ซอยน้ำหมัก คันแกงใส่ผักขะแยงนะ ใส่ผักคะน้ำบ่มัก
นี่ พอ กินกับมะขามน้อยเด้เนาะ กินส้มมะขามน้อยนี่คักเด้พี่น้อง นี่ก็
หลายแฮงเป็นป่า
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ทุ่งนาสีเขียว
แม่งามหลังพี่น้อง
ขึ้นไปแกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้อง ซื้อหน่อไม้มา ปะ
อีแม่ย่างลงมานำหลังกับอันบ่าวมีกับน้องทำพี่น้อง ขึ้นมาเถียงน้อย สะบุญปิ้งหยัง เอานะแม่ในบ่อรถนะเฮ้ย บ่มีไผอยู่เถียงก็เลยพากันฮุบลงมาพี่น้อง กับหัวหน้า จะมาเถียงน้อยหลังนี้ ฝนหังกะเอื้อนหว่าง 9 โมงนี่เลย ข้อยได้หน่อไม้สร้างไพมา
เอาหน่อไม้สร้างไพมาแกง
สบายดีพี่น้อง ขึ้นมาแล้วก็นอนแรงๆ พี่น้อง
แม่ตามลกหญ้านำซุมเจ้า ไอ้จับ
เอ้า ไผเซิญมึงมาเลย โอ้ย เปื้อนหมดเลยนะ
ถูกเอาหน่อไม้
หน่อไม้สร้างไพเด้อพี่น้อง บ่แม่นหน่อไม้บง
แกงใส่เห็ดละโงก ไผ่ดอกพี่น้อง หน่อไม้สร้างไพเนี่ยมันจืดไว
เปิดแห้งแล้ว เปิดแห้ง
บ่ได้กินหน่อไม้สร้างไพมานี่ 2-3 ปีแล้ว อีหลีแล้ว แกงหน่อไม้นี่แล้ว แกงหน่อไม้สร้างไพนี่เฮาบ่ได้กิน ซื้อนำลาว อยากเนาะ บ่ได้กินแต่เหิงนะ
ทุบๆ แซ่บ ผักแยงเก็บถึงให้นะ
ผักแยงก็มีแต่ผักใหญ่
จักโมงนะ
เที่ยงเนาะ
คงบ่เห็นแดด
อ่อนคักเนาะ
อ่อนแซ่บคักหวานเด้ สบายดีแม่เฒ่าบุญ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอยู่
ปิ้งซี้น
ปิ้งซี้นเพิ่นน่ะ
เอาซี้นลงมา
ซี้นลงมาปิ้งเพิ่นน่ะ ซี้นหมู นี่ ฝีมือแม่เฒ่าบุญปิ้ง เอาแบบใหม่ๆ เด้อ เอาแบบใหม่ๆ เด้อ
ขึ้นบ้าน
เตรียมแกงหน่อไม้พี่น้องบัดนี้ แกงกินเที่ยง ซุมหลายคนจั่งแซ่บ คิดอยากหน่อไม้อันแต่เหิงนะ ส่วนหลายเฮาแกงกับหน่อไม้บงพี่น้อง แกงกันนะแต่ละเทื่อ บรรยากาศดีเนาะ น่านอนเนาะ
เนี่ย พากันลงไปยามโต่งเนาะ ปลาก็ คันมีก็บ่ใหญ่ดอก
ยังบ่ทันลง
ปลาเข็งนี่เนาะ
เห็นอยู่
ปลาเข็งน้อยๆ อะ บ่แม่นตัวเฮาปล่อยนะจัก
นี่หน่อไม้เคียง เฮาแล่นแถวอันทุ่งนา แนวอันหนทางสำเร็จ
ทุบเลย
ถอกห้ามไว้ให้หมูระเบิด ถอกจักโอหนึ่งก็ได้
สอง เที่ยงแล้ว ทุบ
หน่อไม้นี่บ่ค่อยขม ไข่ต้มแป๊บเดียวมันก็
ตะกี้แกงกินซุมื้อก็ได้หน่อไม้นี่ กินกับข้าวเจ้า
มาเจาะเลย กระตกคือแท้ๆ
พอดีนอนพอดีเต็มให้เต็มทาง
พอดีนอน
ห้องน้ำนะโลด คือนอนนะพอดี น้ำกำลังแห้ง ปลากำลังขอนได้วานมันโลเลาะลงมาแถวนั้น แถวโนนกกระเดา แถวโนนทาง
ลองจักเบิ่ง
น้ำกำลังแห้งมา วาน
อ่อนคักเลย ไข่ เจ้าคือฮู้จักทางเที่ยวเนาะ คันคนคือจั่งไฮ่แน่เนาะ ตอกหัวไว้หน่อยเดียว
เออ เขามาหม่องเขาเลื่อยเขาเด้ เขาตัดไม้นำ
อ่อนเลย ต้มจ้ำแจ่วมันคือสิแซ่บเลยเนาะ แกงใส่ผักขะแยงหน่อย ใส่เห็ดละโงกพี่น้อง เออ ได้ใส่เอามาเลย ตักเอาตัวนี้ มันอ่อนค่ะ
ต้มใส่แป้งนัวพร้อม เห็นเขาต้มมันจืดด้วย
นี่
เขาต้มมันแป้งนัวเขาก็จอกๆ
เบิ่งนี่นะ อ่อนคักอีหลีแม่ แม่สิบ่เก็บผักอีหีนมาบ่ ได้อีกบ่คันยามตัว แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เอาแบบบวบๆ หย่ำจั่งแซ่บ
ใส่หมากกระถินกินกับแกงหน่อไม้เด้อลูก
ปาดเอาหมากอันนี้มาพี่น้อง หมากอึมานำ ใส่หมากอึพร้อม แล้วก็เห็ดละโงก
เห็ดละโงกตอนอันนั้นออกหลายๆ ใส่ตู้เอาไว้ ปีนี้อุตส่าห์เตรียมถุงใส่เห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดบ่ออก <laughs> ไปหาก็ได้พอปานนั้นเนาะ
หาก็พอแต่ได้กิน ปีนี้เห็ดปวกอันน้อยก็ยังบ่เห็นผู้ใดได้
ตัวขอบนี่สิบ่ออกบ่เนาะพี่น้อง
จักสิออกหรือบ่ เดี๋ยวถ้ารอลุ้นพี่น้อง เห็ดปวกน้อย
บ่ยายใส่หมากอึกับเห็ดละโงกนะ แช่ใส่น้ำกันนี่แหละ ยานางเฮาก็สิตำเอาพี่น้อง เพราะว่าตำใส่กันกับข้าวเบือ เห็ดละโงกแช่แข็ง
ได้บ่หลายพี่น้อง ปีนี้
บ่แช่ดอก บัดแกงก็ใส่นำกันโลด อากาศดี
เตรียมพร้อมนี่พี่น้อง ผักแยงก็งามๆเลย ถ้าใส่บาดนี้ ยังต้มอยู่หน่อไม้กับพี่น้อง ต้มบ่เฮิงดอก หน่อไม้สังไพรมันบ่ค่อยขม แป๊บเดียวก็จืดแล้ว
ข้าวเบือกะบ่ทันใหญ่ มันก็มา มาแล้วก็ออกมา
แม่มาแล้วพี่น้อง
เฮ้ย มาเบิ่งดู ให้เบิ่งแหน่
เอามาเบิ่งดู
หิวข้าว
หิวข้าวก็สุกเลยเด้ แนวกินนะ
มาเบิ่ง
ได้อยู่บ่ คนพยายามตรง
นี่พี่น้อง
มกมาบายเขาตดได้ไว้นั่งเป็น
แต่ปลาเค็งน้อย
มีอะไรเยอะ กะปูเยอะ
มี
แกะใส่
น่ะ มาแต่ยามตรงกับอีคอยอีแม่น้องทำพี่น้อง
นะ
ปลาเค็งยังน้อยอยู่
เฮ้ย
ปลายังบ่ทันใหญ่
เปื้อน
ขี้งัวขี้
ยังกำลังเริ่มลงพี่น้องปลา
เสื้อมาผูก
คันฝนตกตลอดนี่ได้หลายอยู่เนาะ อันนี้ฝนหากะเริ่มตกซื่อๆ ตกแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
เอาไปปล่อยบ่
เอาไปปล่อยบ่
ปล่อยซะพุ่น เอาแต่กะปูนี่ไปแกะ
เนาะ เอาแต่กะปู
ปลานิลในเดิ่นน่ะ ลอยงาม
พากันมาชุมนุมอยู่เถียงเทิงพี่น้องบ้านนี้
พี่น้อยน้ำแห้งตายปลามัน
โอ้ ปลาซ้ำนี่แหละ เอาเห็นแดนโทนทางนะ
มันก็มีแต่รุ่นนี้แล้ว
ลูกปลาค่อพี่น้อง
มันยังบ่ทันใหญ่ กำลังเริ่มใหญ่
ปีนี้สิได้แต่ปลาแค่นี้แล้วกิน
ปลาค่อก็สิซ้ำอยู่มือ
คนมาซะ
แล้วยังว่าตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลาค่อ
ฝนหลาโพดเลย มันถิ่มช่วงเนาะ ช่วงแรกน่ะปลาตายเบิดเด้ ฝนถิ่มช่วง
แกงหน่อไม้เถียงนา บรรยากาศก็ครึ้มๆพี่น้อง
บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ ตำข้าวเบือ
ก็บ่ทันได้ได้ไปเลยดอก
ไว้ใส่แกงหน่อไม้ โอ้ ต้มจืดเนาะ ต้มบ่เฮิงดอกหน่อไม้ นี่มันก็จืดแล้ว
ไว้
เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวอยู่ทุ่งนาพี่น้อง ทางนั้นก็ปิ้งหมู
ยายรวยแล้วไปเบิ่งหมากแตงเราแหละ
แตงงาม
เราหายไปหลายมื้อแล้วอะ มาอีกทีจนขึ้นคากเบิด
งามเลย มีจ้อยเจ้าของสวนเขาก็มาเอาอีก
โอ้ย เจ้าของสวนเขาหนีแล้ว
มีคน
มีคนใหม่ได้หัวหน้า
เองก็อยู่ไกล
เจ้าของสวนมาใหม่อีก
หามากินเอาข้าวนี่
พี่น้องบ้านเฮาก็ขี้ลัก
เฮาเป็นผู้อาศัย
แล้วมีคนบอกว่า ทำไมบ่มีไม่เอาโซลาร์เซลล์มาติดให้งัวบ้างที่นี่ มันจะได้สว่าง
ยันแผงก็บ่ยังอยู่
มาติดให้เขาเอาไปติ ขนาดเถียงอยู่ตรงนี้ เถียงเขาเจ้านะ กลางเว็นแสกๆ เขาเจ้ายังมาขโมยไป เขาลัก ซื้อมาก็ถืกๆ 1,000
ปลาในหนองหัวหน้ามาปล่อยนี่ก็ยังบ่ได้ยังเลยพี่น้อง
ปล่อยบักหลายปีที่แล้วเกลืออาหารอย่างดี
หัวหน้าน่ะมาปล่อยแล้วก็ทั้งเกลือ
หาก็บ่เห็น
บาดจะกิน
โอเค
แม่ยายรวยก็ลักไปจนเบิด
<laughs> บักแตงเขาก็มาลักเอาไปเบิดบ่
อีหยังอันนี้มันเห็ดบ่
โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ไปแล้ว
เถียงหน่อยพี่น้องเนาะ
สบายดี
ตำข้าวเบื่อไว้ ไว้แม่ไปก่อน
อีแม่กับผู้ เพิ่นไปจอบไปแยงหมากถั่วเพิ่น หมากแตงเพิ่นน่ะ สวนน้องน้อย